Enjoy jeffy นะครับวันนี้ผมมาบุกกันที่ร้านซูชินะครับผมเปิดใหม่ในอ่างทองครับนี่ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านของเขาแล้วนะครับผมซึ่งที่จอดรถกว้างขวางมากันได้เลยมาลองดูแล้วผมนี่ร้านนี้ ยิ่งใหญ่อลังการตาครับผม มานี่ก็มีจุดวัดอุณหภูมิแล้วก็ลงชื่อก่อนเข้าร้านด้วยนะผมเพื่อป้องกันโควิด -19 นะครับผม ตอนนี้ก็โอ้โหคนเยอะมากครับเยอะมากเลยเดี๋ยวก็ผมกำลังจะจองคิว นั่งโต๊ะรอต่อเขานะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าร้านเขาจะน่ากินกันขนาดไหนนะครับ ครับตอนนี้ก็มานั่งกันอยู่ในร้านแล้วนะผมวันนี้ก็ผมมากับน้องโน้ตตากล้องทีมงานของผมนะครับแล้วก็มีวันนี้มีคุณแม่ผมมาด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เราได้เมนูมาแล้วประมาณ3อย่างเดี๋ยวยังมาไม่หมดนะ ทะเลนะผมซีฟู้ดยากิโซบะนะครับนี่ เยิ้มๆครับคือ น่ากินมากเลยแล้วควันเนี่ยฟุ้งมากเลยผมคือมาร้อนๆนะทำร้อนๆนะและนี่ยำมันนี้เลย นี่ผมเห็นน้องแกงที่โพทองนะโอ้โหมากี่ทีก็โพสอันนี้ตลอดเลยตามรอยน้องเขาซะหน่อยว่ามันอร่อยขนาดไหนเนี่ยเห็นมากินทุกวันเลยนะน้องแกงนะผมจากโพทองนี่ นี่ แล้วก็นี่ครับผมเป็น พระร้อนนะไม่รู้ว่าร้อนแค่ไหนต้องเอานิ้วจิ้ม พออุ่นๆ <laughs> นี่นะครับผมซูชิตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นนะครับผมมีแนะนำกันที่ร้านนะครับผมโปรโมชั่นเขา นี่เป็นเซ็ตถูกราคาถูกก็มีนะครับ หรือจะเป็นซูชิที่เขามีนี่ครับซื้อ1แถม1นะครับ ดีมากเลยนี่ผมจัดมาแล้วอันหนึ่งเนาะ1แถม1คือ คำค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็แซลมอนเนี่ยเต็มอันเลยนะ เดี๋ยวต้องลอง นี่ ต้องลอง โอเค ซีฟู้ดยากิโซบะนะครับผมนี่ โหทั้งหอยทั้งปลาหมึกนี่แบบมาเป็นตัวเลยนะแล้วมีกุ้งด้วยนะครับผม รสชาติเข้มข้นมาก อร่อยกลมกล่อมไม่ต้องปรุง อร่อยในตัวเลย ลองมากินกันดูนะผม น้ำยำน่ากินมากแล้วมี4อย่างเลยนะโอ้โห เดี๋ยวผมขอลองแซลมอนเขาหน่อยเพราะเขาบอกว่าแซลมอนร้านเขาเนี่ยสุดยอดมาก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องกินคาวไม่มีกลิ่นคาวเลย ดีมากเลย เนื้อแน่น สดชัวร์ๆสดแน่นอน อย่างนี้ก็ใช้ได้นะผมอันนี้อร่อยเลยผมชอบมากดีมากเลย จริงร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริงนี่ครับเซตกระทะร้อนนะ หมูเหนียวนุ่มอร่อย หอมหมูเหนียวนุ่มอร่อยเลย แจ๋วเลยครับผม เนี่ยผมลืมบอกนะเนี่ยมี น้ำชาเขียว เย็นกับชาเขียวร้อนเลย ฟรี ยาวไป เขาทานด้วย อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย เซตใหญ่ครับผมเซตใหญ่ของทางร้านครับ โคตรแซลมอนชิ้นโตๆบะบะ แล้วมีหนังแซลมอนทอดด้วยครับผม และ signature ของเขาเลยนะผม แม่งหมุนได้ด้วยโอ้โห ทีเด็ด พร้อมแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะไล่จากล่างขึ้นบนก่อนเลยแล้วกันนี่ครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นท้องของแซลมอน
สุดยอดของแซลมอน
ดูชิ้นเนี่ย แบบบะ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 มาแล้วนะครับผมเขาหั่นเป็นบะบะมาแล้ว อันนี้ขอกินแบบยังไม่จิ้มก่อนแล้วกันเนาะ สดจัด รสชาติหอมนุ่มเย็นอร่อยมาก ที่เย็นเนี่ยคือต้องคงความสดนะเขาจะมีน้ำแข็งอยู่ข้างล่าง สดจริงครับโคตรอร่อยเหนียวนุ่มมัน ไม่ได้กลิ่นคาวเลยโอ้โหชิ้นอย่างใหญ่
ใหญ่มาก สดมาก สดมาก มันน่ะ
เต็มปากเต็มคำนะครับผมกับเซตนี้นะกับในราคา399 บาทนะครับผม
เต็มปากจนพูดไม่ได้เลยอ่ะ
ถือว่า เยอะมาก เย็นและนี้น่าจะเป็น สลัดแซลมอนนะ
ใช่ค่ะ
เป็นสลัดแซลมอนสดด้วยนะครับผมนี่เป็นสลัดแซลมอนสด โอเคครับอร่อยอร่อย เหมือนเดิมเลยแซลมอนเขาไม่มีคำว่ากลิ่นคาวเลยนะยังไม่เจอสักชิ้นเลยว่าแบบกลิ่นคาวๆนี่เลยด้วยอันนี้อะไรครับเนี่ย
ไข่
ไข่ครับไม่ใช่ไข่ผมนะไข่ผมใหญ่กว่านี้ แตกในปาก รสชาติโอเคครับแต่นี่เลย น่าจะเป็นยำเนาะ <coughs> ยำแซลมอน อันนี้ก็คือน่าจะเป็นอันเดียวกับที่ผมสั่งไปตั้งแต่ตอนที่มาถึงที่ร้าน รสชาติเดียวกันรสสไตล์ยำแซลมอนเหมือนกัน แล้วนี่เลย หนังปลาทอด กรอบนะครับแต่ตัวหนังเนี่ยมีความเหนียวนิดหน่อย แบบไม่ได้กรอบมากแบบกรอบแบบแคบหมูไม่ใช่ มีความเหนียวของปลาอยู่ด้วยนะครับตรงหนังปลานะกรอบ ไอ้ช่วงเนื้อเนี่ยกรอบพอโดนหนังปลาแล้วแบบออกแนวเหนียวเหนียวหน่อยๆ อร่อยมากครับผมกับร้านที่นี้นะครับผมอ๋อนี่นะครับผมกับเซตซาซิมิเลเวอร์ แล้วก็ที่นี่นะครับผมเป็นร้านซูชินะครับผมซาซิมิเลเวอร์นะครับ เส้นทางเนี่ยอยู่ทางไปสวนน้ำเนาะ แล้วก็แบบผ่านหมูทองมาหรือจะมาทางวัดหลุมไก่ก็ได้อยู่ตรงกึ่งกลางเขาเลยนะครับผมร้านนี้นะครับผม ก็ลองแวะเข้ามากินมาเลือกกันดูได้นะผมราคาก็มีหลากหลายตั้งแต่เล็กจนใหญ่แล้วก็จนโตเลย <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันให้ด้วยนะครับผมว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วผมกินอิ่มครบทุกเมนูที่เราสั่งมาในวันนี้ครับผมรสชาติอร่อยมากครับผมบริการโอเคนะครับผมแวะมาชิมมาทานกันได้เลยนะครับผมแนะนำครับแนะนำลองมาสักครั้งหนึ่งเผื่อคนจะติดใจนะครับผมว่าที่เนี่ยเขาเป็นของสดใหม่แล้วมีคุณภาพอย่างแน่นอนเลยตามราคาเลยครับผมก็มีทั้งเริ่มจากน้อยกลางใหญ่แล้วก็ราคาสูงเลยก็คือแบบของพรีเมียมครับผมตามราคาครับ นี่ครับผม ร้านเขาจัดใหญ่ครับจัดใหญ่จัดใหญ่จัดเต็ม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับว่าเราจะไปไหนอยากให้ผมไปไหนเนี่ยหรือร้านไหนเนี่ยอยากให้ผมไปเข้าไปหาเนาะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูเลยครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาเลยครับ